จาก สามสิบ ก็เป็น สามสิบสอง วงเข้าสู่รอบสุดท้ายครับผม โอ้โห สำหรับวงแรกนะครับ วงที่ชื่อว่า White Line จากเซนกระเบียนั่นเองครับ ใช่ครับผมเอากล้องเกิ้งไปหมดแล้ว
ใจด้วยดีใจด้วย
นี่เราดูเขาสดๆนะครับเขาดีใจกันสดๆนะครับผม
กล้องล้มไปแล้ว
กองเกิ้งนี่พลิกไปหมดแล้วนะครับ ยินดีด้วยครับ ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ Cigarettes Summer George I Rise ครับ Think Not Out นะครับ โอ้โห Luna The Cycle วงมอซอ Have You Heard Mayo วงนมเปรี้ยว At Nine ครับ Cat Water Don't Be Late วงกลุ่มสะใจกับชนะบอลเลยนะครับผมดูครับ Woodstock วง Sausage
โอ้โห
เก้าอี้ลอยแล้วครับผม เก้าอี้ไปแล้ว วงฤทัยวงหางนกยุงเมลอน Seven Wonders Track Tones วง Ad Seed ครับ วงแดนสนธยา วง Six Floor The Sir S แบกนนครับผม I Love Wednesday Unique Brand Market Field วง Rainy Room Sweet Danger หอมป้อมเปอร์วงสุดท้ายครับ วง The Humble
มันมันไม่เคยเห็นภาพที่เขาดีใจอ่ะเราได้เห็นความรู้สึกแบบเนี้ย
ครับ
เรารู้สึกปลื้มฮะเราดีใจที่ทำให้เขามีความสุขแล้วให้เขาดีใจได้ขนาดเนี้ย
เพราะฉะนั้นเราขอแสดงความยินดีกับทั้ง สามสิบสอง วงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม